ผมจะพาไปดู อะไร ดู นกกับอีกามันทำมันมาทำอะไรกันเยอะมากเลยครับนะ ดู ดูมองไปเห็นอีกาไหมครับทุกคนดู มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ทำไมมันเยอะขนาดนี้ดู ดูดูนู่นอะ เต็มพื้นไปหมดเลยครับทุกคนเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆดู ดู จับอยู่บน ต้นไม้ก็เต็มไปหมดอยู่ข้างล่างก็เต็มไปหมด ดูว่าอีกามันเยอะดูทุกคนเต็มไปหมดเลยต้นมงต้นไม้ ดูอยู่ข้างล่างดู อีกาล้วนๆมีนกพิราบด้วยมาแจมด้วย ตรงนี้อีกาล้วนๆเลย มาทำอะไร หรือว่ามีคนเอาอาหารมาให้มันหรือเปล่าไม่แน่ใจ ทำไมถึงได้มา ชุมกันนมกันเยอะอย่างเงี้ย มากินอะไรวะ ทุกคนว่า ผมเดินเข้าไปดูใกล้ๆว่ามัน มันก็ไม่ได้กินอะไรนะครับมันก็ เหมือนมันมาชุมนุมกันเลยดู ดู มันมาชุมนุมกันเฉยๆ เป็นกลุ่ม เหมือนมันมาประชุมกันเหมือนกับคนเลยนะ ดู ก็ไม่ได้มีอะไรให้กิน เต็มไปหมด บนต้นไม้ก็เต็มไปหมด นะ มันมาพูดคุยกันนะกา สอง